ของการทำให้คนเสพติดเรา และการทำให้คนเสพติดจำไว้ว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งหล่อสวยรวยดีดังอะไรเลย คนไม่สนใจเรานะครับ คนสนใจแต่ความคิดของตนเอง มนุษย์สนใจแค่ว่าหากเขาทำอะไรบางอย่างแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นยังไง เขาสนใจแค่ว่าถ้าอยู่กับเราแล้วชีวิตของเขาจะดีขึ้นยังไง ถ้าอยู่กับเราแล้วเราจะตอบสนองความอยากเขายังไง ถ้าอยู่กับเราแล้วชีวิตเขาเนี่ยจะมีความสุขขึ้นยังไง จะแฮปปี้ขึ้นยังไง จะตอบสนองกิเลสของตัวเองยังไง คนสนใจแค่นี้ครับว่านี่หมายความว่าคุณต้องพูดเป็น การพูดมีสามอย่างในการทำให้คนเสพติดหนึ่งชมเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณของเขา สองครับ สร้างความจำกัดในความสัมพันธ์ คนจะสนใจและแบบ ยึดติดกับเราอย่างมาก เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่ได้ว่างสำหรับเขาตลอดเวลา ดิวทุกดิวมีข้อจำกัด ถ้าเขาชวนไปเที่ยวเดี๋ยวขอดูคิวก่อนนะนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอดูคิวก่อนอ๋อเออถ้าคุณชวนไปเอาวันนี้พอดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะ เป็นการล็อกครับว่าโอเค คุณชวนฉันวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่ะฉันไปวันที่สิบเอ็ดแต่ฉันบอกว่าหลังจากสิบเอ็ดนี้ไม่มีว่างแล้วนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อล็อกไม่ให้มันเลื่อนคิว สร้างข้อจำกัด สามครับ เทคนิคการขายฝัน ขายฝันคือ เช่นอธิบายว่า เออเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะไปเที่ยวที่นั่นกันนะ น่าไปเที่ยวที่นี่กันนะนะครับ หรือถ้ามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ วาดฝันให้คนจินตนาการถึงอนาคตในการมีชีวิตร่วมกันกับเราให้ได้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คนคนมันคาดหมายแล้ว เอ้ยเขาบอกฉันว่าเดี๋ยวจะทำสิ่งนั้น แล้วคนมันคาดหมายใช่ไหม คนถ้าคาดหมายอะไรก็ตามแต่มันจะไม่อยากผิดหวัง แล้วถ้ามีโอกาสที่เวลาจะต้องห่างกับคุณ มันจะเกิดความรู้สึกคิดถึง เพราะสมองรู้สึกว่าไม่อยากให้ความหวังที่คาดหวังไว้ในอนาคต ต้องผิดหวัง คนที่ตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้มากที่สุด คือคนที่แฟนเก่าเคยสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวที่นั่นจะไปพาไปทำอันนี้จะไปทำอันโน้นร่วมกันนะในอนาคตต่างๆ เราสมองเนี่ยมันจะคิดว่า อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่เคยสัญญากันไว้ มีใครอยากให้ครูคมยกตัวอย่างไหมวิธีการชมเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ถ้าคุณพูดประโยคนี้คนมันจะลดอีโก้และมันจะคือคนมันจะไม่กล้าทะเลาะคุณ เพราะในนี้มันคือจิตวิญญาณในสมองอันนี้มันคือจิตวิญญาณ อ่ะหนึ่งครับยกตัวอย่างให้หนึ่งประโยค เช่น คำถามว่าทำไมคุณดูมีสมาธิในการจดจ่องานจัง ถามว่าลักษณะนี้คือคำชมไหม คือคนคนฟังไม่ออกว่านี่คือชมแต่รู้สึกดี เพราะมันมาในลักษณะของการตั้งคำถามแล้วถามเกี่ยวกับสมาธิสมาธิเกี่ยวกับอะไรครับสมาธิเกี่ยวกับจิตวิญญาณ ถามว่าอะไรเป็นตัวบัญชาการความคิดของมนุษย์มันคือสมองและถ้าคุณไม่เป็นมิตรกับสมองของมันคุณจะไปเป็นมิตรกับสมองใคร คนจะรู้สึกดีกับตัวเองทันทีเวลาคุณถามว่าเอ้ยทำไมคุณถึงมีสมาธิในการจดจ่อกับงานจังคนจะรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกดีจังเลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฉลาดรู้สึกว่าเอ้ยมีเริ่มมีอัตตารู้สึกว่าอีโก้ที่จะมาประหัตประหารหรือว่ามาเอาชนะกับเราเนี่ยลดน้อยลง ประโยคนี้ครูคมมีห้าประโยคครับ ที่คุณเอาไปใช้ แล้วจะกระตุ้นให้คน เริ่มที่จะยึดติดกับคุณมากขึ้น สมองของเขาจะรู้สึกว่าลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกดีๆ มากขึ้นในทุกๆวันครับ เห็นไหมครับการทำให้คนรู้สึกดีกับเรามากขึ้นมันไม่จำเป็นว่าต้องจัดซื้อของขวัญให้กับมันตลอดเลยเปย์มันตลอดเลยวันเกิดวันครบรอบไม่ต้องนะครับแค่คุณใช้คำพูดที่จี้ไปที่จิตใต้สำนึกหรือจี้ไปที่สมองคนก็รู้สึกรักคุณได้โดยอัตโนมัติแม้ว่าคุณไม่เก่งหล่อสวยรวยดีดัง แต่ห้ามคือห้ามใช้ กับคนที่ไม่ได้รักครับ เพราะมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนอื่นชอบคุณด้วยแต่ถ้าคนมันเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีมันก็ไปผิดลูกผิดเมียชาวบ้านได้ วิธีการนี้ครูคมก็สอนไว้ในคอร์สหลากหลายพันนะครับ ถ้าใครอยากได้ทั้งห้าประโยคนี้เลยอันนี้ก็ไม่ขายนะครับก็อยู่ในคอร์สมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเขาต้องขายนะอยากได้ห้าประโยคนี้ในการพูดด้วยคอนเซ็ปต์ติดนะครับพิมพ์รักสามนะครับคุณจะได้ไปทั้งหมดห้าประโยคให้หมดเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ขายเลยทั้งสิ้นนะครับ ในการพูดให้คนเสพติดคุณแต่ห้ามใช้กับเพื่อนสนิท ห้ามใช้กับเพศเดียวกันนะครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ